อลังการมากๆชอบเนโมค่ะ คือมาดูรอบที่สามแล้ว
ดูรอบแรกไปแล้วก็ระบบเสียงเขาก็ดีนะครับ
จริงๆดูไปแล้วค่ะ ว้าว ว้าวมากเลย
ชอบชอบชอบเป็นหนังมาเวลอีกเรื่องที่ต้องมาดู
สวัสดีครับพวกเรา
Hobby Gang
วันนี้เหลือสองคน ไอ้เจมก็ไม่มาไอ้เอฟก็ไม่มา
วันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
วันนี้กิจกรรมของพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์จากไหนนะ
สมาคมผู้บังคับซุปเปอร์ฮีโร่
ตั้งใจกันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยตอนนี้พี่ฤทธิ์ก็อยู่ข้างบนนะ ดูสิ
นี่มัน Cos Baby ของ Hot Toys Black Panther กับ Ironheart
นี่ นี่ค่าย Hot Toys นี่ทำตัวตัวหัวโตด้วย
ใช่ใช่
น่ารักอ่ะขยับได้อ่ะ
มันมีทีวีด้วย
เหมือนจะมีไฟนะ
ใช่เหรอ
แต่เขาเขียนว่า Light Up Screen Iron Man Iron Man สีพิเศษ
อยากใส่มากอยากเล่นมากเลยผมจะเอาไปข่วนหน้าใครไม่ส่งงานเนี่ยข่วนตัวเองนั่นแหละงานไม่ส่งแต่นี่ผมเป็นพี่แบร์ก่อนนี่นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทโอ้ยเจ็บคอ
งานของ Toy Laxy
นี่
เอ้ย
ไหนเฮ้ย
ไอตูน
พออ้วนพอร่างถังเบียร์นะ เอาเป็นพี่แบร์ก่อนแกดูราคาราคาห้าร้อยบาทที่สำคัญนะป้ายเขาบอกว่า super sale แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคอ่ะ
Wakanda Forever เป็นบอร์ดเกม
อันนี้เป็นบอร์ดเกมเหรอครับ
ใช่ครับเป็นเป็นบอร์ดเกม war game ครับผมชื่อเกม HeroClix ครับ
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราจะเลือกเซต
ใช่ครับ
ที่เราต้องการใช้ใช่ไหมครับ
ที่ซื้อแบบได้ตัวละครเลยเป็น starter เลยหรือว่าเป็น booster สุ่มตัวละครหาของหายากก็ได้หรือว่าเป็นเซตในหนังซื้อตัวเดียวได้ตัวละครเลยแบบนี้
คล้ายคล้ายเล่น Warhammer เลย Warhammer นี่คุณเม้งปวดหัวฟังไม่รู้เรื่อง
อ่าได้ครับเพราะมันจะเป็นการเดิน
อันนั้นอันนั้นต้องต้อง
อันนั้นต้องมีตลับเมตรต้องอะไรนะ
เกมนึงก็ใช้เวลาประมาณที่จะได้แข่งกันอยู่ที่สิบห้าที
ชอบก็ดูกันได้นะครับติดต่อติดต่อได้ที่ไหนครับ
ฝากร้านเลยฮะที่ร้านบอร์ดเกมที่ร้านบอร์ดเกมคาเฟ่นะครับร้านอยู่ที่รามอินทรายี่สิบสาม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีใช่ว่ามันไม่มีบอกเป็นเพจ ขาย comic ครับหกหนึ่งหก Comic ครับตามนี้เลย
อ่านี่ซูมเสื้อซูมเสื้อครับ
อ่าได้
นี่
จะเป็นของมาเวลอย่างเดียวเลยวันนี้ก็เป็นงาน Black Panther นะ
อ่านี่ผมอยากจะบอกผมกบฏผมมาชอบ ดี ซี มากกว่า
ไปเลย ไปเลย
มันจะมีปีเก่าปีใหม่ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้กำหนดราคาเสมอไปสมมติมีเหตุการณ์สำคัญอย่างตัวนี้ตายตัวนี้เพิ่งมาครั้งแรกเลยราคามันก็จะสูง
ใครที่ดูอยู่นะเป็นความรู้เอาไว้ถ้าอยากได้อะไรติดต่อหกหนึ่งหก Comic ครับ
ครับผม
อ่า Predator ครับ Predator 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 อย่าอ่านผิด
โอ้โห Power Ranger
ประมาณด้วยนะ
ที่ทำกับมาเวล
ใช่
ล่าสุดเป็นอุลตร้าแมนเซเว่น
นี่
เป็นลายเส้นแบบมาเวลเฮ้ยเป็นแม่
ใช่ ดูดิ
สวยฮะ
สัปดาห์หน้าผมจะไปอยู่ที่เควิลเลจเสาร์อาทิตย์เลย สิบเก้า ยี่สิบ ของจะเยอะกว่านี้ประมาณสามเท่า
ขอบคุณมากครับ นี่มาดูเสื้อดีกว่าครับดูเสื้อครับ
สวยอยู่นะ
สวยเลยอ่ะ ผมไปดู oversize กันดีกว่า
โอ้ไซส์หกร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ยตัวนี้สวยตูน
แล้วตัวนี้ครับแล้วตัวนี้ครับ ผมมาชอบอันนี้มันสวยจริงๆนะใครที่เห็นของจริงชอบฟอกๆอยู่แล้วไง
ฟอกอะไรฟอกไต
ฟอกไตครับ
อันนี้บูธตั้งตั้งถึงเมื่อไหร่ครับ
ถึงวันที่ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนี้นะครับ
คุณเห็นเห็นไหมเขาเขียนคำว่าอะไร
Glow in the dark
ถูกต้อง ไปที่ที่มันแบบว่ากลางคืนอย่างเงี้ย
ตื้อนะ
เอ้ยเขาหมุนได้ด้วยอ่ะเขาหมุนได้
ตื่นเต้นอะไรวะ
กูก็โง่ถือหยิบอ้อมอยู่ต้นไม้
พวกนี้เขาซักยังไงครับวิธีซัก
ซักปกติซักเครื่องปกติได้เลย
ไม่ไม่ลอกใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่หลุดไม่ลอกแน่นอนตอนผลิตจริงนะคะเราจะมีการ test ซักให้อยู่แล้วห้ารอบ
ไม่หดแล้ว
ไม่หดค่ะเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาแวะมานะถึงวันที่ยี่สิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบได้ทั้งกล่องได้ทั้ง
อ๋อเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ได้ ตัวซื้อหกตัวก็ได้หกกล่องเลย
บอกเลยว่ามาแบบชิวๆนะ
นี่เดี๋ยวหมวกหมวกพี่ฤทธิ์ป่ะเนี่ยหมวก
ใช่ใช่แบบถ่ายก่อนเอาไปถ่ายเล่นก่อน
เฮ้ย
เพราะผมบอกแล้วว่าผมเห็นแล้ว ผมไม่ใส่เลยครับผมผมเสียวเลยเอาออกไม่ได้
รอบนี้ที่เราดูนะจะมีผ้า
เอาไปแปะหน้าบ้านนะบอกว่าไม่ธรรมดานะนี่นี่ใครมาวันนี้ผมบอกเลยคุณเอาพูดตรงเลยเหมือนดูฟรีอะ
ดูโทนไหม
ไปเราเดินไปดูกันดีกว่าครับผมเห็นว่าเขามีคุณโอโคเย่ยืนอยู่
เฮ้ยเขาให้ถ่ายรูปด้วยนี่เฮ้ยมีเสือดำด้วย ความรู้สึกการนั่งโดรน
ผมรู้สึกว่าผมเหมือนกำลังจะเป็นราชา
มาแล้วอ่ะ
มาแล้วครับ มาตั้งแต่เที่ยงครับ มาวนรถ
Wakanda Forever!
วันนี้เรามาดู IMAX
ดูธรรมดาไม่ได้ครับผมถ้าดูธรรมดามันไม่ใช่ผมแน่นอนคนสนสนใจที่จะมาดูรอบแบบเนี้ยมันมันเยอะมากเพราะว่าราคาบัตรอะเหมือนดูฟรีอะเพราะว่าของที่เขาแจกในการเข้าร่วมกิจกรรมอะมันมันคุ้มค่ามาก พี่ฤทธิ์ของเรา หน้านิ่งคิ้วขมวดแล้วตอนนี้
เราก่อนเราก่อน
คุณปลอมลายเซ็นผมอ่ะ
นี่มีการ์ดให้ด้วยนะ
มีการ์ดด้วย
นี่ไม่ธรรมดาฮะบอกแล้วว่า
การ์ด Toylaxy อ่ะเป็นกาชาด้วยถ้าแลกขูดแล้วได้ของก็คือได้ของกลับบ้านเลยนะ
เราจะมาลองรีวิวกัน
เนี่ย
ไหม
เฮ้ย
อ่านี่ครับมาปั่นนะครับอ่านี่ครับพวกเรามาแล้วพี่ฤทธิ์บอกว่า
การ์ดของ Toylaxy เขาเป็นกาชาด้วยครูเต้ขูดก่อนดีกว่า
หุยหุยหุยได้รางวัลที่สอง
ครูเต้ได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
รางวัลที่สอง
อ้าวนึกว่ามีที่สองอันเดียว
อ่ารางวัลที่สอง
รางวัลที่สามส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อสินค้าเบนบ็อกซ์บายบ็อกใบที่สองนะ รางวัลที่สองผมได้สองกับสามครับ
สาม
ผมมีสูตรซื้อยังไงก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวการถูกเลขท้ายสองตัวนี่มันง่ายมากอย่าบอกใครนะพี่ซื้อตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้าถูกแน่นอน
ยังไง
ถ้าช่องเราทำช่วงสุ่มเราจะไม่ใช้ Hobby Gang สุ่ม Hobby Gang กาชาไม่เอาผมไม่ใช้ Hobby เกลือ
อันนี้เราขอพูดถึงบูธสปอนเซอร์นิดนึงแล้วกันที่มาตั้งในงาน
ไปดูดีกว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ลงลงไปดูกันเลยไหม
คุณเล็กจะพาเดินนะ
Toylaxy นะครับเป็นแบรนด์ของเล่นไทยเจ้าเดียวที่ได้ผลิตของเล่นมาเวลวันนี้ถ้าใครซื้อบัตรดูรอบนี้ก็คือมีสิทธิ์ได้ลุ้นตัว Black Panther ด้านหลังนี้นะครับกลับบ้าน
Hobby Gang หมดสิทธิ์แล้วครับ
Hobby Gang อย่าให้เสียชื่อ Hobby Gang
เสียแน่นอน
คำถามที่สองนะครับนักแสดงนามอนะครับผมมีชื่อจริงว่า
ชื่ออะไรวะชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้แต่เย็น
ไอ้กูเกิล
เต้นอส
โอเคครับผมถูกต้องครับ
ถูกต้องครับถูกต้องเขาตอบถูกครับ
เสียชื่อ Hobby Gang หมด
การปรากฏตัวครั้งแรกของ Iron Heart ครับปรากฏตัวขึ้นที่ปีไหนครับ
อะไรไม่มั่วนะ
สาม
เสียชื่อนะ
สองหนึ่งครับที่ด้านหน้านี้เลยครับพี่เสื้อดำนะดำนี่เลยนะ ปีสองพันสิบหกถูกต้องครับ
อดเลยอดเลย
ชื่อนักแสดง Iron Heart สามสองหนึ่งครับพี่ต้องมาแล้วล่ะครับ
เมื่อกี้ผมเห็นเลย
ชื่อของนักแสดงที่เล่นเป็น Iron Heart มีชื่อว่าอะไรครับ ทอนใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่สกุลนะโอเคโอเคครับถูกต้องครับถูกต้องครับ พี่ตูนแนะนำตัวเลยพี่ตูนมาจากเพจไหนครับผม
มาจาก Hobby Gang นะครับผม
อ๋อ Hobby Gang นะครับผมติดตาม Hobby Gang ไว้ด้วยนะครับ
พี่ตอบว่าชื่ออะไรนะ
โดมินิกทอน
โดมินิกโทเรโต
เกือบเหมือนกันเกือบแล้ว
โตขึ้นมานะ
เมื่อกี้ผมจะตอบอะไรโตจริงพี่กลัวไม่ได้
มีความรู้สึกไงบ้างครับเมื่อกี้
รู้สึก
ตอบคำถาม
ภูมิใจแทนห้องช่อง Hobby Gang ครับ ที่มีโอกาสได้ไปเฉิดฉายอยู่กลางฟอร์
ผมรู้สึกว่าผมควรนอนอ่ะนอนไม่พอ
สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับชื่อเอ็มครับเอ็มคุณเอ็มนะครับรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาลอง fan meet วันนี้
ก็ดีที่มาเห็นคนที่ชอบอะไรเหมือนกัน
หมายถึงว่าผู้หญิงอ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าตัวละครที่ชอบ
เราชอบใครเป็นพิเศษในเรื่องของ Black Panther อะไร
ส่วนตัวผมชอบเนมอร์ที่สุด
เนมอร์นะฮะดูมาแล้วแต่ก็มาดูซ้ำอีก
พี่ตูนอยากดูตอนจบอยากรู้ตอนจบเลยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไม่เอาโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอให้สนุกครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าแนะนำตัวกันหน่อยครับผม
ชื่อโฟนค่ะ ชื่ออ้ำค่ะ
ชื่อคิมค่ะ
ชื่อเบ๋
ไม่เกี่ยวครับผมอยากถามหน่อยวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มางานแฟนมีต
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเป็นงานที่แบบจัดใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะแล้วก็มีของแถมอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีที่แบบว่าคนชอบอะไรเหมือนกันมารวมตัวอยู่ที่เดียวกันนะคะมันดูแบบ impact ดีอะค่ะตื่นเต้นเหมือนกันค่ะแบบเห็นคนเยอะๆอย่างนี้ก็แบบ
ชอบตัวละครไหนในเรื่อง Black Panther เป็นพิเศษไหมครับ
ชูรีค่ะจริงๆเป็นน้องสาวของทิชาร่าด้วยแล้วก็เป็นคนที่เท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบเนโมค่ะเพราะว่าเป็นตัวร้ายที่ค่อนข้างจะเท่มากๆชอบมากๆชอบชูรีค่ะเท่ดีค่ะ
ถือว่าเป็นการมาร่วมสนุกกิจกรรมเนี่ยครับเรียบของรางวัลในมือได้ขูดรางวัลกันหรือยังครับผม
ยังไม่ได้ขูดเลยค่ะ
งั้นขอให้โชคดีนะครับผมขอให้สนุกนะครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะชื่อเยลค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เพิ่งมาถึงเลย
เพิ่งมาถึง
คาดหวังอะไรจากการมาดูรอบพิเศษ
คือเราเป็นคนที่ชอบมารอบพิเศษอยู่แล้วนี่จริงๆก็คือมาดูรอบที่สามแล้วแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกชอบก็คือของสะสมค่ะเพราะเราเป็นคนที่สะสมเหรียญอันนี้อยู่แล้วของเพจสมาคมเราก็เลยแบบรู้สึก enjoy แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบรรยากาศภายในโรงก็จะมีแต่แฟนๆมันจะมีความ hype เวลาที่เขาแบบมีแบบ reaction ร่วมกัน
มาจอย
ใช่ผมเข้าใจนะ
เข้าใจว่าคนแก๊งแก๊งไงแก๊งเดียวกัน
อะไรอย่างนั้น
จริงนี่ก็ดูมาแล้วเหมือนกันรอบนึงใช่บอกแอบบอกเลยว่าสนุกคนนี้เขายังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูครับยังไม่ได้ดูใน Black Panther เนี่ยมีตัวละครที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
เนโม
อ่าอีกแล้วนะครับ
แสดงว่าสาวๆเนี่ยชอบผู้ชาย bad bad เยอะเนี่ย
เรารู้สึกว่าเขาแบบเป็น type เราอะเราแบบเขาไม่แบบละตินละตินแล้วก็แบบเท่ด้วยอะไรด้วย
ดูดูหนังมาเวลทุกเรื่องไหมคะ
ดูค่ะแล้วก็ตามแต่ comic เราด้วย
มีตัวละครที่ชอบอื่นอีกไหมหรือว่ามีเรื่องเรื่องอื่นที่ชอบ
อื่น เรื่องอื่นในมาเวล
ถ้าที่ชอบถ้าถ้าถ้าเอาในเรื่องนี้หนูจะชอบ Queen Namora มากเลยเอ้ย Queen Ramonda พูดผิดเรียกว่าไงอ่ะหน้าเกรงขามแล้วก็เขาดูอบอุ่น
เป็นผู้หญิงแกร่งใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ถ้าในเรื่องอื่นนะคะล่าสุดที่รู้สึกว่าโดดเด่นและทำให้ชอบมากที่สุดก็คือจะเป็นเจนฟอสเตอร์ก็ล่าสุดก็คอสเพย์แบบทำชุดเขาไป
ได้
อ๋อใช่
คอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
เขามีใจในอ่าเรียกว่าไงคือเขามีความเป็นฮีโร่แบบใน bloodline เขาเลยเขาแบบอย่างนั้นแหละแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่านาตาลีพอร์ตแมนเขา slay the role ตรงที่เขาแบบฟิตจริงๆอ่ะถึงจะมีข่าวที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ฟิตจริงๆหรืออะไรแต่จริงๆเราติดตามเขามาแล้วเราก็พยายามที่จะแบบแข็งแรงแบบว่าเรียกว่า
มีความพยายามในการรับบทบาทนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขากินมังสวิรัติด้วยอ่ะแล้วเขาทำได้ขนาดนี้เรารู้สึกว่าเขาแบบเฮ้ยเขาสุดยอดมากเราก็อยากเราก็เลยไปเล่น weight ตามเขาเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าประทับใจ
อ่ะเดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
ค่ะก็ใน Facebook เลยค่ะชื่อ Yelle C H Y E L L E แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ C H
ขอบคุณมากนะครับขอให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ ให้แนะนำตัวหน่อยครับ
แบงค์นะครับผมเป็น layer cosplay แล้วแล้วก็มาชอบตัวละครที่เขาเพิ่งจะเอามาลงเนี่ยแหละครับ
ผมชื่อแตงโมครับผมก็เพิ่งหัดคอสเพย์ครับผมกับวันนี้คอสเป็นกัปตันอเมริกาเวอร์ชัน Infinity War
น้องมาพอดีน้อง
เอาเอาเอามานี่เลยมามามานี่มานี่มานี่อยู่ตรงกลางเลยฝ่าบาทชื่ออะไรครับเรา
พัดครับผม
ใน Black Panther เนี่ยมีตัวละครที่ชอบเป็นพิเศษกันไหมฮะแต่จริงแม่งไม่น่าถามมาเห็นก็รู้อะเอาจริงปะ
เออก็รู้อยู่ตัวอะไร <laughs> นี่ลงทุนขนาดไหนเจาะจมูกจริงด้วย
เอ็มบาคุครับผมเพราะมันเท่เท่มากเลย
ชอบฝ่าบาทของเรา อันนี้อันนี้ในคอสเพื่อรำลึกถึงเขาครับผม
มีเรื่องอื่นที่ชอบหรือว่ามีฮีโร่คนอื่นๆที่ชอบบ้างไหมครับ
พอครับผม
กัปตันอเมริกาอยู่แล้วครับผมหนึ่งเดียวเท่านั้น
สไปเดอร์แมนครับ
เยี่ยมมากน้อง ยังไงขอบคุณมากครับขอให้สนุกนะครับวันนี้ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอรี่ เอช ที จาก จดอ Just Do It ครับ
ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ
ผมก็เป็นคนธรรมดาไม่มีอะไรมากมายครับผม
ดูรอบแรกไปหรือยังครับ
ดูรอบแรกไปแล้วที่โรง Atmos ก็ระบบเสียงเขาก็ดีนะภาคนี้เขา mix ดี ไม่ spoil แค่ว่าตอนจบอ่ะก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปดูแล้วรอบแรกก็โอเคครับ รู้สึกว่ามาเวลก็ขยายจักรวาลอีกแล้ว ก็อย่าเพิ่งแบบรีบด่วนตัดสินใจว่ามันจะเป็นอะไรยังไงเนาะเขาบอก phase สี่เป็น phase ที่แบบแนะนำตัวละคร phase ห้าเตรียมตัวเลยนะ Secret War Quantumania เนาะมันมีความแบบมีอะไรเยอะแยะมากมาย อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าโอ๊ยวากันดาได้มันจะเป็นยังไงรอก่อนรอก่อน
เรียกว่ารอดูให้ครบ
รอดูให้ครบ แล้วก็อย่าลืมดูจอ Just Do It ด้วยนะครับ
ผมดูอยู่แล้วครับ
แกะตัวอย่างอะไรเงี้ยเราจะมาก่อนใครเสมอ
เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะมาต้องแนะนำต้องแนะนำยังไงต้องแนะนำเพราะเผื่อบางคนไม่รู้จัก บางคนนี่คือมากกว่าครึ่งด้วย <laughs> มาจากเพจมายา Official ค่ะ
หนูตามพี่ตลอดเลย
ตามตามก็คือเป็นตำรวจแหละก็ตามตลอดเลย
วันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
จริง ๆ ดูไปแล้วค่ะ ดูไปรอบหนึ่งในรอบกาล่าเนาะก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าตอนนั้นว้าวว้าวมากเลยแต่ว่าเราเราอึ้งอยู่เราว้าวอยู่ ตอนนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดแล้ววันนี้เออเราจะมาเก็บรายละเอียดต่างๆให้เราหลุดไปทุกตอนทุกฉากฉันตอบให้ได้ใครถามเนี่ย
มาเพื่อเก็บทุกเม็ด
ใช่เก็บของคนอื่นจากกระเป๋าอะไรเป็นตลกด้วยเออเนาะเป็นตลกด้วย แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้คืนนี้มีไลฟ์พิเศษกับคุณท็อปหนอนหนังเออต้องคุยกับเขาด้วย
ต้องต้องต้องไปตามตาม
ใช่
มีตัวละครที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
มีเหมือนทุกคนจะชอบทีชาร่าเนาะเพราะว่าแชดวิกโบได้เขาเล่นที่ดีมากๆเขาฝากผลงานที่น่าจดจำให้กับโลกใบนี้ ก่อนที่เขาจากไป แต่ว่าพอมาภาคเนี้ยเรารู้สึกว่าตัวละครหนึ่งที่มันโดดเด่นขึ้นมาแล้วเราหลงรักมากเลยคือควีนรามอนดาพลังผู้หญิงอ่ะมันเป็นยังไง พลังผู้หญิงในแบบที่มันไม่ยัดเยียดมันเป็นยังไง ซึ่งเรื่องนี้มีคำตอบเออประมาณนี้ค่ะ
ต้องมาดู
เข้าโรงแล้วต้องดูในโรงใครดูเถื่อนหยุมหัว
ใครดูเถื่อน
เราพูดได้เหรอใครดูเถื่อนเฮ้ยสวย
สวย
สวยสวยก็มานะคะจากเพจมายาโอ้ตกใจอะไรอะอ๋อจ้าฟิวน้องเรียกจ้าจ้ามาจากเพจมายา Official นะคะ ก็ทำรีวิวหนังแนะนำหนังแล้วก็แนะนำพวกเกี่ยวกับวงการหนัง ไม่ว่าจะเป็นหนังน่าดูหรือว่าตัวละครที่เราน่าจะจำอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามได้มีทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok แต่ส่วนมากจะเป็น TikTok ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
กี่ใบวะเนี่ย
ไปเอาลายเซ็นพี่ฤทธิ์มาให้แล้วนะ
สมาคมคลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่สิ
อ้าวเป็นไง
ต้นเรื่องผมแอบหลับไปนิดหน่อย เมื่อคืนผมหนักไปหน่อยครับทำงานหนักครับ
ก็โอเคภาพรวมถือว่าโอเคถือว่าเป็นหนังมาเวลอีกเรื่องที่ต้องมาดู
โชว์โปสเตอร์หน่อย กลับนะ นี่โปสเตอร์นะ
มีลายเซ็นด้วยของพี่ฤทธิ์
ลายเซ็นใคร
พี่ฤทธิ์ครับ
ประทับใจเนมอร์มากเลยชอบซาวด์แทร็กเรื่องนี้มากเลยกัน score score หนังนี่คือแบบน่าจะมีเข้าชิงออสการ์บ้างนะ
Wakanda Forever สวัสดีครับพี่ฤทธิ์ครับ
ครับวันนี้ดู
ดูอิดโรยนะ
อยากกลับบ้านไม่กอดเอาพอมากเลยนะ
เป็นไงพี่ฤทธิ์
คือต้องถามเราสองคนว่าดูรอบแรกรู้สึกไง
พี่ชอบนะ
มันแล้วแต่คนนะคนคือไม่คนที่ไม่ชอบผมเข้าใจว่าทำไมไม่ชอบเพราะว่าหนังมันเป็นหนังสไตล์การเมืองมากๆที่แบบไม่ได้เน้นฉากต่อสู้หรือหวือหวาเป็นแบบ multiverse เหมือนเรื่องอื่นๆเป็น plain แล้วก็อยู่บนโลกแล้วก็เหมือนกับเป็นในเรื่องเอกเทศหน่อย
มันมีมันมีเหตุผลในเหตุผลว่าทำอะไรต้องได้อะไรเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นเน้นที่เส้นเรื่องอะนะ
ถูกต้องเน้นที่เส้นเรื่องเน้นเรื่องกับแบบการชนชั้นการต่อสู้ระหว่างประเทศนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่ผมชอบซาวด์แทร็กประกอบ
โอ้ซาวด์แทร็กดีมากไอเพลง For La Vista เพลงที่ตองเป็นมือทาโรแคนแม่งเพราะมาก
ใช่
แม่งแบบผมฟังทุกวันเลยเพลงนี้แม่ง
ขนลุกทุกครั้งเลยที่มันขึ้นมา
เหมือนกับว่าพาเราไป explore โลกอะไรพวกเนี้ย
แสดงว่าพี่ฤทธิ์จะชอบ
ชอบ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 อยู่ในฝั่งที่ชอบส่วนตัวคิดว่าแบบหาอะไรมาตัดเลี่ยนหนังแอคชั่นบ้างก็ดีเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวเรามา discuss กันเรื่องนี้อีกทีก็ได้พอดีแบบวันนี้เราอยู่กันเย็นมากแล้วตั้งแต่บ่ายแล้วนี่ทุ่มกว่าแล้วขอบคุณทีม Hobby Gang ครับที่มามากๆนะครับหวังว่าหวังว่าเรื่องหน้าจะได้เจอกันแต่ก็น่าจะเจอแหละเรื่องหน้าเป็นอวตารสอง
มันเจออยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดจองบัตรไงเดี๋ยวบอกที่เพจอีกทีก็ไปตามที่เพจเอา
ฝากติดตามพี่ฤทธิ์ติดตามกิจกรรมที่พี่ฤทธิ์จะทำต่อไปด้วย
ได้ครับก็ขอฝากติดตาม Hobby Gang ด้วยเดี๋ยวเราได้ collab งานกันอีกเรื่อยๆแหละ
ได้วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฤทธิ์ครับ
สนุกเรียกว่าเขาให้เห็นรากลึกเลยดีกว่า
ใช่
ว่าเขาทำอะไรบ้างแบบ
วัฒนธรรมบ้านเมืองเขาเป็นจริงๆเป็นยังไงเพราะปกติเราจะเห็นแค่แบบภาพใหญ่ๆใช่ไหมเจาะลึกในในเมืองเลยแบบเออมันมีอะไรบ้าง
แล้วชาวเมืองใช้ชีวิตยังไง
ใช่
ให้ เจ็ดจุดห้า ไม่ให้แปดเพราะว่ายังไม่สะใจผมเท่าไหร่
อ่ะวันนี้เราก็ต้องขอบคุณงานแบบนี้แบบนี้นะใช่ของ Wakanda Forever เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
แล้วก็อย่าลืมว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับเราเพราะพวกเราคือ Hobby
Gang
เย้
Wakanda Forever.